สำหรับคลิปนี้จะเป็นการสอนการใช้งานคำสั่ง text to column โดยหากเราได้ข้อมูลมาแบบที่เป็นตัวอักษรและคั่นด้วยคอมมา ซึ่งส่วนใหญ่ข้อมูลแบบนี้จะได้มาจากอีเมล เช่นรายชื่อคนและอีเมลเป็นต้น ขั้นตอนต่อไปให้เราเลือกแถวของข้อมูลที่เราต้องการจะแยกเสร็จแล้ว ให้ไปที่แถบ Data แล้ว ให้เลือก Data to และเลือกอีกครั้งที่ text to column กดเลือก Delimited แล้วกด Next เลือก Comma เพื่อให้โปรแกรมเข้าใจว่าเราต้องการแยกโดยใช้คอมมา หลังจากนั้นก็ให้กด Next เราอาจเลือก Column Data Format เป็นอย่างที่เราต้องการส่วนใหญ่ เราจะเลือก General หรือ Text หลังจากนั้นกด Finish เป็นอันจบ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะตกแต่งรูปแบบของคอลัมน์ได้ตามต้องการ